Thailand Thailand อันดับที่สาม มี Thailand Thailand ไปไทยแลนด์ในความรู้สึกจะก็จะมันใช้มันในโคตรสนุกเอาไว้กัน ไม่ยังไงวะ ใช้ไง โอ้ เรียกกระจกนี่เอง สกีบิดี้ นี่เราดูสกีบิดี้ทอยเล็ต สกีบิดี้ทอยเล็ตนี่คือสกีบิดี้ทอยเล็ต เนี่ย นี่แหละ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 นี่คือพลังของมิตรภาพนี่มัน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  มันคือพลังของมิตรภาพ เมริกาโพลีสเมริกาโพลีเป็นพลังแห่งมิตรภาพ แล้วให้ทำอะไร นี่แหละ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  โอ้ยโดนตีนรอบ กาด อะไรโอ้ไม่มีคนเป็นไททัน ทักษะ วิ่งเร็ว อืมดีจริงๆ ไอคือ sniper ในเกม Free Fire ไอก็คือ sniper เพราะฉะนั้นเกมนี้ไอก็ต้องเป็น sniper โอ้ไม่โดนไททันแย่งไปหมดเลยอ่ะ ให้กับผมครับครับ yes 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 ก็มีแต่ไม่ดี ใช่ช่วยข้าแบบนี้ ไอจะเอาเงินไป ซื้อตัวละครใหม่ ไม่รู้หรอกว่ามันเล่นยังไงนะแต่ดูแต่ดูท่าทางแล้วมันน่าจะให้เออ ใช้เงินไปซื้อตัวละครใหม่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่ออ้ายอ้ายเคยเล่นเกม ตบตีห้องน้ำมาก่อน นิ่งไว้ฉันเคยเล่นเกมนี้ นี่แหละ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  ไอ้ที่ใจหมดเลย จะรับคิวแล้ว เงือกเลยเงือกเลย โอเคนะฮะนี่คือนี่คือสิ่งที่สามารถเป็นจริงได้ถ้าถ้าทุกคนทุกคนอย่าลืมเอา เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มายิง Skibidi นะครับ Skibidi จะตายไวมากๆแต่มันซื้อตัวละครตรงไหนวะ ซื้อตรงไหนวะ ไม่ใช่ร้านค้าอ๋อนี่เงินเกมพาส เงิน เงิน ปิดดิ โอเคไหนดูสิ ซื้อตัวละครซื้อตรงไหน เดี๋ยวนะ ฮะ โอ้ my god แพงชิบหาย โอ้โห ไม่มีซื้อไม่มีการซื้อ ไม่มีการซื้อตัวละครใหม่แต่มีการซื้อเออปืนใหม่ ว้าวนี่สินะที่ซื้อตัวละครใหม่ นี่ราคาเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ แพงจังวะ จะบอกว่าต้องเล่นให้ครบหนึ่งชั่วโมงนะ เออช่างเถอะไปละ มันซื้ออาวุธใหม่ก็ได้วะ แต่มันจะพอซื้ออะไรได้วะเนี่ยสองร้อย สองร้อยมันจะพอซื้ออะไรได้วะ เข้ากลุ่มเพื่อรับ เอ็ม พี ว้าว yes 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 โอ้ยังเจ็บ เฮ้ยได้ปืนแล้ว แต่เวลาล้างบาป เวลาล้างบาปแล้วโว้ย โอ้โหแหลก โอ้ยตายเว้ย โอ้โหเลี้ยงยากเว้ย โอ้ยิงอย่างรัว โอ้ยยังโกง ยังโกงเลยยังโกง โคตรโกง โอ้โหโคตรโกงเนี่ย อย่ารัดคิวกันแบบนั้น เฮ้ยไม่ไงเจอแล้ว ยิงแบบโอ้ ไม่มี Skibidi อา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 หัวใหญ่ใหญ่ในละอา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  ไม่มีโอ้โหมีแต่ตัวบนฟ้ามา ดูข้างล่างเลยเว้ย เกมนี้แข่งกันด้วยเหรอเนี่ย โอ้สนุก สนุกนะสนุกอยู่นะเอ้ย เจอแล้วตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเอาให้ยิงไม่ได้วะ อ๋อต้องสงสัยต้องยิงหัวอย่างเดียว เออ มาเรามาเรา ดูไปลาก ลากหัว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  โอ้โห ยิงมันเลยยิง ยิงมันเลยเย้ โอ้มันหิวหิวด้วย หิวด้วย ได้ยิงมัน ยิงมัน ไอ้ตัวข้างบนก่อน แต่มันหลุดรอดไปได้แม้แต่ตัวเดียวเพื่อน อ้อเดียวแล้วเนี่ย โอ้เดียวเลยเดียวได้มันเดียว โอ้ยบุกเออ ดูก็จริงแต่ damage โคตรเบาเลยวะ โอ้คุณสปีด แบบ อืมคือไม่ล่าแมนยังไงให้ โอเค คลิปจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมา